สบายดีเนาะ นี่คือ สิขายเนาะสิขาย ราคายังบ่ทันบอกเนาะให้เบิ่งเบิ่งก่อนเนาะ เป็นแอมป์ประกอบ ดี ไอ วาย เนาะบ่แม่นแอมป์สำเร็จเนาะ ของ ดี ไอ วาย เนาะ นี่เนาะเป็น อาพุธกะมีอยู่สามคู่เนาะสามคู่เนาะ อันนี้หนึ่งสองสามนี่เป็นคู่หนึ่งเนาะคู่สองคู่สามเนาะ รวมแล้วก็หกโตเนาะเอาพุทหกโตเนาะเป็น เป็นวงจร มอสเฟต เนาะตัวนี้เนาะ มอสเฟต N Channel เบอร์เดียวเนาะ หกโต C ก็สองลูกเนาะนี่เนาะ สองลูก หม้อกะ ขนาดนี้เนาะ สองพังคือกันเนาะพัดลมสองโตเนาะพัดซิงเนาะ เนาะ พังนี้ก็คือกันเนาะ ทางหลังก็สิประมาณนี้เนาะ นี่เนาะ เป็นแอมป์ประกอบ ดี ไอ วาย เนาะ สิบห้าเปิดได้เนาะสี่ปากเนาะ ข้างละสอง สบายเนาะ เพราะว่าทดลองและทดสอบแล้วเนาะ ก็เลยว่าได้เนาะได้คือได้บ่ได้คือบ่ได้เนาะ เป็นแอมป์ประกอบ ดี ไอ วาย เนาะ เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งเปิดเสียบไฟให้เบิ่งกันเนาะ คนต่างหกนะ นี่เนาะ นี่ หายห่วงเรื่องความร้อนเนาะ ถ้าเปิดสิบห้าเนาะอัดเบสหนักๆเนาะมันจั่งสิร้อน ถ้าบ่อัดเบสมันก็บ่ร้อนเนาะร้อนก็บ่ร้อนแรงร้อนอุ่นธรรมดาถึงขั้นสิควันบ่มีดอก ถ้าหากว่าสายลำโพงบ่สอดกันคือบ่ไหม้เนาะเปิดลงไปเนาะ สิบห้าสี่ดอกนะ ทั้งมือบ่เป็นหยังเนาะ นี่เนาะพัดลม พัดลมสองตัวเนาะตัวหนึ่งพัดอันนี้ตัวหนึ่งพัดไปไปทางนี้เนาะ รับประกันนำความร้อนเรื่องระบายความร้อนเนาะนี่ อันนี้เป็นไฟ สถานะเนาะแสดงว่าไฟเข้าไฟสีเขียวเนาะมันกลางเว็นเนาะ มันเลยบ่ขึ้น ไฟนี่ก็เต้นเนาะ สองข้างนี่ก็ได้ เราบ่ได้ปล่อยเพลงเนาะ นี่เนาะ ราคาก็อยู่ประมาณ พันเก้าร้อย เนาะ ขายอยู่ พันเก้าร้อย เนาะแล้วเอาไปเอาไปใช้ก็ถือว่าคุ้มเนาะ คุ้มแฮงเนาะแอมป์ตัวนี้ เหลือๆเนาะ สิบห้าลิ้นได้สบายเนาะ นี่ปล่อยออกเพราะว่ามีหลายเครื่องเนาะ อันนี้ก็ลองแล้ว เปิดลองลิ้นเปิดลิ้นเนาะ เผื่อมันมีปัญหามันก็บ่มีปัญหาเนาะ เพราะว่าเราได้ผ่านการทดลองทดสอบมามาหลายเนาะ ขายอยู่ในราคาพันเก้าเนาะแอมป์หนึ่งนี่เนาะ พันเก้าเนาะ